กินอะไร ชอบกินมะม่วง ชอบกินผลไม้ อ้วนตันเลยเนาะเองเนาะ ท้องเนี่ย หืม ไอ้ยา ไอ้ยา ไหนดูท้องหน่อย ดูท้องหน่อย โอ้ ท้องใหญ่แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ท้องลงแล้ว หืม เป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงหืมบอกหน่อยสิ ถังทอง ชอบเล่นแรง ไม่เอา ถังทอง ถังทอง ถังทองชอบแย่งเองอ่ะ อืม ตัวแสบไปละ กินแต่มะม่วง บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไป บ๊ายบาย เดี๋ยวให้อาหารละ ชอบกินมะม่วง อันนี้เก็บมาจากต้นนะเนี่ย ปีนเองเลยใช่ไหมใบตอง ปีนเก็บเองเลยใช่ไหม บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย ถังทอง อุ้ย ถังทองตัวแสบ